สบายดีท่านผู้ชมมาพบกับสาวยูอีกครั้ง
เจิงกันนะกี้
วันนี้สาวยูก็มาที่บ้านนากอกแก้ว เมืองมหาไชแขวงคำม่วนมาเบิ่งเขาเจ้ามาแต่แหย่ไข่มดแดงนี่ลายอีหลีหักมดแดงกำลังออกเลาะแคมนี่ล่ะวะแคมห้วยพุ่น
โอ้ผักมาเหรอ
บ่เออลืมไต่มาแล้วนี่ลืมไต่มาหลายนี่ไข่มดที่เขาเจ้าขายตามศาลานะท่านตามตลาดนัดนะท่านผู้ชม
การมาก็เองอาจจะ
อันนี้ละไข่มดแดงอะเนาะดิมันมันมันมาแล้วอุ้ยอุ้ยครบก่อนทางนี้กะพ่อเฒ่าเพิ่นกำลังรดน้ำเอาเอาถ่าน
อย่าละอย่าตัดกัน
เราจูด จูดง่าไม้แล้วเราก็รดเอาถ่านนะท่านผู้ชมอืมแล้วเขาก็ทับทับทับเอาถ่านไว้ดังทางนี้ก็ลูกเพิ่นกำลังเอาอืมเพื่อเพิ่นสิออกหมดเนาะ
อืม
หลายขั้นตอนเติบนึงบ่ได้เอาโพดไม้มาอันเปื่อยๆออกบ่
มีมีแต่เม็ดมันเดือนหลาย
เนาะ
อืม
ไข่ต้งแล้วยังบ่เห็นหลาย
มีนะ
พู้นแหล้วผลลิ้นผลอันถึกใบไม้พู้นล่ะมันจังตุ้ง
เดือนสาม
อืมผลห้ามดอกมะม่วงแล้วก็ตุ้งล่ะ
ไปนะมีนางตายแต่อยากมา
มันบ่ได้บ่
ได้แน่ถ้าคอยหามันอยากมาอีตัวน้อยค่ะมาลิ้นพี่แหล้ว เอากระเพาะนี่นะ
มัน ขึ้นแล้วลามขึ้นแล้วท่านผู้ชมลามขึ้นชาวยูแล้ว
จะเอากับข้าวก่อนเฮ้ยทอดน้ำให้แน่ค่ะ
เอาตัวนี้เดี๋ยวไปมอดบ่
มันยังทันหล่อน
เออมาพ่อเฒ่า
แล้วปักกุกนั่งเขาหน่วยว่าปะจอมติดลิงชาวช้างมันจะเอาตักไป
เพื่อสิเพิ่นออกหมดได้ท่านผู้ชมไว้ขั้นตอน เพื่อเอาไข่มดแดงออกเออเอามดแดงออกเหลือแต่ไข่นี่
เราดูไปด้วย
ต้องได้เอาแพ
จ้ะ
มาใส่แล้วเพิ่นก็ตอมแพนั่นล่ะเพิ่นออกตามแพนั่นล่ะ
น่าบอลตะนอมกันนะกี่กันนะตะลิงอ่ะปึ้งตะลิงมาท่าสร้าง
ตักเท
บอลตะนอมดอกเก
แบ้หลายเนาะ
แม่มันหลาย ขาพอไว้ใจ มันห้ามไข่
เอาแป้งใส่เนาะ
อืม
จังไรบ่ไข่
แล้วมันออกบ่
อืม
เออ แนวนั้นน่ะสูตรเพิ่นเนาะ
เอาแป้งเขาเฮ็ดขนมนี่นะ ใส่แป้งอันนั้นผัดมันอันนั้น
เออ
ใส่แป้งสิงคโปร์แล้วมันจะเจ็บท้อง
เฮาได้กิน
เอาแป้งเขาเฮ็ด ขนมข้าวต้มอยู่
มันอยู่ตามอันกกแก่นั่นละหลายเนาะ
อืมมันมักอยู่ในกกแกกับไม้กกว่า
แม่นแล้ววะ เออ หมดอันนี้นี่
โอ้
อืม ย้ายบ่อนตลอดได้ท่านผู้ชมเอ้ยบ่ย้ายบ่ได้
อืมมันก็กามหันแหละ
เออมันก็กามอ้วนเดียวไปอ้วนเดียวมาอยู่หั่นแหละ ย้ายแล้วแค่แนบตีงเนี่ยแล้วมันออก
อย่ามาพี่ลูก
ตีงแน่แล้วเพิ่นก็ออกดอกแม่แดงๆนี่
ตื่นแหละนอน นอนฉันตื่นนะคะ
เพิ่นมาตอมเช้านี้
เพื่อสิได้กิน
เออ เพื่อสิได้กินมันความตัวนางเอ้ย เอามาแล้วยังไม่พอ ต้องมาข้างตองออกข้างแน่ ปลานั่นเขาขายไอ้แต่ต่อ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  ต่อราคานะ บ่ฮู้จะผู้เพื่อเอามาแต่ป่าแต่ดงมาได้เอาไปนั่งขายนะมันยากซ้ำเด้
ไม่ไว้ปะโทใหม่ก็ได้เนาะ
อืม
เบิดละ
เขียนเฮาเฮาปะแบบเฮาบ่เอาเอาแพเอาเพียงมาใส่นี่เด้เพิ่นบ่ออกบ่
โอ้ยอยู่หันแล้ว
ตอมอยู่หั่นแหล้วเนาะมื้อนั้นก็คาบเอาไข่เพิ่นหนีเอง
เออ ครับเอาไปเบิดแล้ว
อืม จุ่มน้ำก็บ่ได้บ่นางแพนะ
บ่มันเปียกมันก็บ่ออกนะ
เออก็เดี๋ยวว่ามันเปียกแล้วออกแห้งแห้งบ่ออกเนาะ
เปียกแล้วบ่ออก แม่มันยังบ่ออกมันเปียก
อืม อีกสามสี่รอบสี่ห้ารอบพู้นละเนาะ
อืม
จั่งออก ขายส่ำนี้ได้เท่าใดสมมุติขายนาง
จักแหละเฮาบ่เคยขายจักเทื่อ
ก็เห็นเขาขายอยู่บ้านโคกหาถาดหนึ่งห้าสิบพัน
อือ
บ่ได้หลายส่ำนี้นะ
บ่ได้หลาย
อันนี้ได้ฮอดสองถาดพู้นนี่ค่ะ
เออ
เขาเฮ็ดขายได้ละแสนหนึ่ง
บ่เคยขายจักเทื่อฮะ
กินเขาไปขายอยู่บ้านโคกหั้นละแสนหนึ่งแล้วนี่ค่ะ
อืม ได้แหละถ้าขาย
อืม อันนี้เราหากินเอา
หากินบ่ได้หาขาย
เวลา
แต่หากินนี่ก็ยัง
ยากแล้ว
ยากแหละอาเชิญหาขาย
อืม เพื่อสิได้ขายมันแม่นง่าย ไปเขาก็ไปมืดมือมืดเว้นเด้
ไปเบิดมือผู้จังได้ขาย
อืม เฮาไปเล่นไปดำชั่วโมงสองชั่วโมงพาเอามาเอาลูก
เออ
พอแต่ได้กินนี่ละ เอามาอีกแล้ว
ไปเบิดมือคือเขาบัดบ่มีใครเอาลูก
เออ ค่าลูกน้อยห้อยแอวป้าไอ้แม่เฒ่าก็บ่ไหวเราก็ได้ก้งกุอยู่
ปะให้มาเท่ามาเช้าเนี่ย
เพื่อสิได้เนาะ เพื่อสิอันแล้วพอแห้ง เริ่มบางๆแล้ว อีกสามสี่รอบ ขั้นตอนเพื่อสิได้กินมดแดงท่านผู้ชมบ่แม่นง่ายๆเด้ เขาขายเขาเฮ็ดขายน่ะก็คือเดียวไปหามาแล้วก็เฮ็ดบัดนี้ล่ะมันออกหมดแล้วก็ จั่งได้ใส่ถุงไปนั่งขาย อ่าขั้นตอน นั่นโดยแล้วบ่ฮู้ซ้ำเขาเอามานะโดยผู้ซื้อนะเพื่อสิให้ตัวเองนั่ง ซื้อนั่งซื้อนั่งเอามือเฮ็ดกินจ้ะ เห็นแต่ตอนสำเร็จรูปเรียบร้อยละ บ่ฮู้ซ้ำว่าหามาแล้วต้องเฮ็ดแนวใดมันจั่งขาวจั๊วะน่ะเนาะ
อยู่บ่อนเดียวก็บ่ออกอีก
อืมย้ายอีกแล้วสามสี่รอบแล้วได้ท่านผู้ชม เบิ่งนำกันเอาสิได้ซ้ำเลย ไปเก็บหอยเก็บกี้ทางเด้อนาง
ลุ่มละชานี่ก็ได้นะ ต่างเหิบไม้ฮะ หักอยู่ลุ่ม
ทางเทิงแล้วบ่ได้บ่ทางเทิงบ่มีเนาะ
ทางเทิงก็มีคือเดียว
เออ
ได้เบิดอยู่ใส่ก็ได้มีเบิดนำเหิบกี่หินมันหยังแห้งหลาย
สิโตซุมื้อกินแล้วเนาะ
เฮ้อแล้วบ่ได้เก็บได้
บ่
บ่ได้บ่ทันได้เก็บได้ปีนี้ฮะ
ดีลืมข่าวแล้ว มันก็เริ่มมีตั้งแต่ยาม เดือนหนึ่งเดือนสองไปจนฮอดเดือนสี่เดือนห้าพู้นแหล้วเนาะนาง
อืม
ไข่มดแดงนี่ ยามฤดูแล้งมันก็เริ่มออกแต่ว่าไข่ต้งมันแล้วถึกช่วงฝน ฝนห่ำดอกมะม่วงแล้วมันออกมาไข่ต้งมันมีน้ำ ยามนี้ยังเป็นไข่ลีบอยู่ ไข่ลีบไข่ขาวอยู่ จะอ่อนรัวพื้นมาบ้าน จำที่ดัง
คืนหลาย
ลงไปเอาในห้วยอ้านคือมาดังสบายอุลา
ใส่แป้งแล้วแม่มันบ่หลายปานนี้เฮา
มันออกเนาะ
อืม
เป็นหยังมันคืออันนั้นเนาะ
เอาแป้งใส่
ไทบ้านกวนควายกันเห็นเขาเจ้าใส่แป้งนะ
เออแม่มันบ่หลายแม่มันออกเบิด
เฮากินได้บ่เป็นหยังบ่
บ่บ่เป็นหยังนะ หากผู้ยังท้องก็ยังหั่นแหละ
เออยาแนวนั้นล่ะเบ้อ
ถ้ากินดิบฮะกินชุกแล้วค่ะแน่ เอาแป้งใส่แล้วเฮามากินดิบ
อืม
ยังท้อง
เขาหาขายเขาก็เฮ็ดไปนั่นน่ะเขาจะพาวแล้วเนาะ
อืม
ใส่แป้งท่านผู้ชมใส่แป้งแล้วก็หมดตัวแดงๆตัวแม่เป้งมันนี่ละออก เหลือแต่ไข่ขาวมันไวแน่เด้เขาก็บ่ได้เสียเวลา หลาย อันนี้เฮาเฮ็ดหากินเราก็เขาก็บ่ใส่แล้วแป้ง มีแต่เอามาเอาออกตามธรรมชาตินี่แหละ
แล้วเขาใส่แป้ง
เอามาแล้วก็ออก ตามธรรมชาติเนี่ย จักหน่อยก็แล้วแล้วนี่ แล้วล่ะบ่ดอกผึ้งหยุดก่อนบ่
บ่มีมองหาล่ะ
บ่มีดอกผึ้งแล้วเนาะ
อืมบ่มีดอกเพิ่งล่ะ มีแต่สิก้นมันละบัดนี้
บ้านนี้ก็พากันโกนมัน
ก้นมันหลายคนแล้วอยู่บ้านบ่มีไผอยู่บ้าน
เออเงียบเหงาเพิ่นก็ไปสวนมันหมดกันมา
สวนมัน
เจ้าก็บ้านห้างแล้วก็ว่าลืมละ
สวนมันหมดแล้ว
อืมเพิ่นก็ไปสวนมันสวนมันเดี๋ยวแต่ละเฮือน เขาไปนอนพุ่นเลยแล้ววะ
ยังแต่ตะก้อยนี่แหละ นอนพู้นเลย ยังแต่ตะก้อยนี่แหละยังบ่ทันได้
อาดเฮือนอาดซานมาแล้วก็ไปนอนพุ่นหาอยู่หากิน แถวป่าแถวดงพุ่นละ
อืม
จื้อแต่เกลือแป้งนัวไปแล้วก็เพชรเท่านั้นละที่เหลือก็ไปหากินทั้งหน้า ก้นมันเฮ็ดสวนมันก้นแล้วปลูกต่อ แล้วสวนมันพุ่นละจังพาเดี๋ยวมาบ้านเขาก็ดิ มาบ้านแล้วก็เฮ็ดเข็นมีดอกเพิ่งก็เฮ็ดดอกเพิ่งเนาะ แล้วจังวิทย์ไปแล้วก็เกี่ยมเข้าฤดูหน้าปีแล้วบัดนี้
อืมอยู่ใน
เออยังอุ้มไว้อยู่ในพุ่นแหละ รู้บ่อันนั้นก็ดิ
อืม
หมดสาม
สอง ผู้น้อยกับผู้ผู้
เออผู้ผู้น้อยกับผู้นั้นเนาะ เบิ่งเด้อท่อรถเด้อ ท่อรถดาดเด้อ ก็ก็เคยไปหาคือเดียวนางเอ้ย สมัยยังน้อยไปเลาะหา
อืม
เดี๋ยวนี้นะมันบ่มีป่า
บ่มีแล้วค่ะ
มันละหายากเห็นบ่ออกมาแถวบ้านสิโตพี่ มาทางพี่ใครแน่ เด้ลืมข่าวลืมใส่แล้วท่านผู้ชม
แล้ว
อันเด้อันเด้ผูกกระทิ่มแล้วเด้
<laughs> พวกไว้เฮ็ดอันนั้นไว้เฮ็ดเฮือนรถให้เขา
เออ
เฮ็ดมอกรถไถให้เขา
ขึ้นไปอยู่ในแม่เฒ่าไว้ ขึ้นไปอยู่น้ำเฒ่าพู้น อืม ต้องค่อยๆใจเย็นๆเพื่อสิได้ ข่าวก็จั่วนี่ก็ดิ อืม เด้ลืมออกหมดนะท่านผู้ชม เอ้าสาวยูขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะน้องเพิ่นก็สิเอาขึ้นไปเฮ็ดอยู่ครัวกินละ อย่าลืมพบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย